โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้เราอยู่กันใน map Roadside Smoothie กันนั่นเองแล้วเราอยู่กับใครเอ่ย
ซาดอน
พี่ข้าวซีเฮดนั่นเองนะฮะอย่าไปสนใจมันเลย <laughs> การแนะนำตัวของมันค่อนข้างกระจอกนะฮะไปเราไปเล่นกันดีกว่า เออกูรู้มึงด่ากูอยู่ในใจเราไปเล่นกันเถอะ
โอ้ยน่าแนะนำตัวพี่ก็
เอ้ย ไม่มีแอนิเมชันไม่มีอะไรหน่อยเหรอ
ถ้ามีก็ดีดิ
แป๊บนึงให้กูอ่านเนื้อเรื่องก่อนก็ได้นะ
มีประตูเปิดเองด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอ้เฮียเป็น jump scare บัง นี่คืองานใหม่ของนาย smoothie maker ก็คือคนทำสมูทตี้เว้ย มึงกลับมาก่อนไอ้ <laughs> กูอ่านเนื้อเรื่องอยู่ มึงรอ กูต้องแยกประสาทอ่านดิเหี้ย โยเวกสมูทมันบอกให้กูทำสมูทตี้เว้ย นี่อันนี้คือสมูทตี้ ไม่เดี๋ยว มันให้กูทำอะไร
เครื่องทำน้ำแข็งอยู่นี่ อันนี้เครื่องปั่น
insert อันนี้คุกกี้เว้ย อันนี้คุกกี้
แล้วก็พวกนี้
คุกกี้ คุกกี้ปลา อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย <laughs> มันทำยังไงวะ อ๋อ แล้วมันก็บอกว่าให้เช็คออเดอร์ ออเดอร์อยู่ตรงอะ
ขายไม่ทันสั่งเลย
เออ อันนี้มะนาว
ออเดอร์อยู่ฝั่งนี้ป่ะ
เนาะ
ฮะ
ไหนเช็คออเดอร์ดิ สวัสดีครับ
สมูทตี้มะนาว มะนาวอยู่นี่
นี่ กูหยิบมะนาวมาแล้ว กูหยิบมะนาวมาแล้ว ไปเลย
อ๋อ
turn on เงียบ ไอ้เหี้ยทำไมท่าปั่นมันประหลาดจังวะ มา แล้วก็ กูต้องให้ลูกค้าหรือกูต้องโยนให้อะ อ้าว ให้เลยเหรอ แล้วมันเหมือนจะอ้วกใส่กูหรือเปล่าตะกี้ หรือกูคิดผิด อันนี้เติมสต็อกมะนาวเว้ย ทำไมมะนาวมันเป็นก้อนงี้วะ
ประเด็นคือมันไม่ได้เป็นโล่นะมันเป็นชิ้นๆมาไอ้เหี้ย
เออเหี้ยมันเป็นชิ้นๆจนกลายเป็นกลมๆไอ้สัสโคตรเกลียดเลย
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันทำไมมันให้กูเติมสต็อกเพิ่มวะ สต็อกก็เต็มแล้วนี่ งานใน
เยี่ยมมากอีกสิ่งหนึ่ง
เยี่ยมมากอีกสิ่งหนึ่งว่าแต่ฟ้าพี่ชายแปลไทย
กูไม่รู้แปลไทยโคตรโง่เลยเหี้ย
แล้วมึงจะปรับไทยทำเหี้ยเลยแต่นอนรับปิ้ว อ้าวเหี้ยหายไปเลย <laughs> ทำไม
สมูทตี้มะนาวสมูทตี้มะนาว
สมูทตี้มะนาวสองอันไป เดี๋ยวไปช่วยกันทำ
ใช่
เป๊ะ แล้วก็เอามาตรง แล้วมึงจะเดินอ้อมทำเชี่ยอะไร ต้องใส่น้ำแข็งก่อนใส่น้ำมึงหยิบน้ำแข็งใส่หน่อยดิ แกคิดทิ้งมะนาวลงพื้นหรือยังเหี้ย ไอ้สัส
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อนามัยกี่วิวอนามัยกี่ดาววะได้
เอา
อีกแก้วหนึ่ง
ไม่รู้
อีกแก้วหนึ่งใส่น้ำแข็งก่อนเด้อ งาม
เออรู้
ใส่แปะ turn on อ่ะ แล้วก็ยื่นให้ลูกค้า รับนะครับ
โยนไป
<laughs> เข้าเป้าพอดีเป๊ะ
ไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ย
<laughs> เข้าเป้าพอดีเป๊ะ
โคตรเกลียดหน้ามันเลย
แต่งานมันก็ดูง่ายเนาะ
แต่ เออ
เยี่ยม
อืมโอ้ดอย
<laughs> เฮ้ยมันบอกว่า back on fast ทำให้กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด อ้าวอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
นะเรียบร้อยแล้ว
มึงเรียนช่างกลมาเหรอกูนึกว่ามึงเรียนเชฟ
เออ กูรู้แต่กูบอกว่าตัวละครเรา
เออ
เออมึงใคร คุกกี้สมูทตี้ข้าว
<laughs> เออเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยคนที่มาสร้างกับตัวจริงเว้ยมึงใครอ่ะมึงตัวปลอมไปสุด
ละเมอใคร
<laughs> มึงใคร มึงใครเนี่ยมึงมาจากไหนก่อน
มาจากบ้าน
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนกูตัวจริงโดนแดกก็เลยไอ้เหี้ยในตัวปลอมไปสุด
ฉันดีใจที่รอดชีวิตจากคืนนี้ไปจึงกลับมาทำงานได้ นอกจากนั้นคุณยังปลดล็อกส่วนผสมใหม่สองอย่างได้แก่ส้มและสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
วันนี้เด็กฝาแฝดสองคนมาคุณจดจำคำสั่งแรกให้ดีคืออะไรวะดักฝาแฝดเชี่ยอะไรเนี่ย
เด็ก ไม่ไอ้นี่หรือเปล่าคือดังฝาแฝดอาจจะเป็นคนที่มาสั่งสองคนเลยประมาณเนี้ย
ฝาแฝดที่สองลำดับเดียวกันอย่างแน่นอนแต่คุณจะไม่เห็นมัน คืออะไรวะ
กูไม่รู้
ก็โชคดีละ
มึง สตรอเบอรี่หนึ่งแล้วก็สมูทตี้ส้มหนึ่ง วางไว้ตรงนี้อ้าวเฮียมันวางได้นี่หว่าอ้าวมึงใส่น้ำแข็งไปแล้วเหรอ
ใช่ เออ
อ่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งกูใส่แล้ว แล้วเย็ดแม่ ปาใส่หัวแม่งที่สุด คุกกี้สองชิ้นหยิบคุกกี้ดิ
กี่
คนสั่งคุกกี้น้อยจังวะงาม มึงโยนเหรอ <laughs> มึงโยนเหรอ <laughs> กูอ่านมามันกินไปชิ้นเดียวแล้วไม่อยู่ดีๆไม่เดินไปไอ้สัส เงียบถ้ากูให้มันผิดไปมันจะได้อะไรวะอยากรู้เหมือนกัน
ไม่รู้
โง่เหี้ยสักเสียของหมด
แดกยังแดกได้อยู่
ยังเดได้อยู่คือเหี้ยอะไรชีวิตจริงไปโดนไล่ออกมาได้สัส ทำไมลูกค้าโอ้โหพ่อมึงจังหวะนี้นะฮะเรากำลังจะโยนไปปิ้ว อ้าวเหี้ย
ไม่เข้า
ไอ้สัตว์มันไม่เข้าได้ไงวะเหี้ยไม่ขี้โกงไอ้สัตว์ ไม่ขี้โกงเหี้ยแม่งรู้ว่ากูจะชนะแม่งรู้มากเลยแม่ง nerf กู <laughs> มึงเลี้ยวเหรอ นี่เหี้ยนี่เพื่อนไข่ไว้สัตว์ มันไม่สั่งเหี้ยอะไรเลยด้วย
ไม่มันเป็นตัวที่เราต้องการเนี่ยมึงมาดูป้ายตรงนี้มันต้องการตัวเนี่ยป้ายตรงเนี้ย ฝาแฝดที่พูดถึงก่อนเนี่ย
เนาะมันวันติดอะแล้วคือมันไม่สั่งเหี้ยอะไรเลยกูต้องทำไง
เดี๋ยวมัน แป๊บหนึ่งนะ มันไอ้ก่อนหน้านี้มันบอกว่ามันจะสั่งเหมือนกันไอ้ตัวแรกมันสั่งอะไรวะ
ก็กูจะรู้ไว้เล่า <laughs> แล้วกูจะ
นั่นแหละที่ถาม
กลับไปย้อนคลิปดูดิเฮียสตรอเบอรี่หยิบไปแล้วใช่ไหมลามกูหยิบมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใส่ส้มไปสัตว์ มันไม่มีส้มอี
กูรู้กูแค่กะกูว่าไอ้เหี้ยไม่รู้มันจะกูแค่กะโยนเล่นๆไม่ดูมันเข้าจริงไอ้เหี้ย
ยี่มันมีอะไรเสียเวลา
กูแค่กะโยนเล่นกูไม่รู้ว่าจะเข้าจริงไอ้สัส่
ไอ้โง ทำเหี้ยอะไร ว่าไม่ตรงด้วยสัตว์ไอ้เราไม่กินกลับมาไอ้เหี้ย มึงมาเหี้ยอะไรเลิกเล่นดิ ดีเลยเหี้ย
แล้วให้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
unlock 2 new fruit โอ้โหกูถามจริงมันจ้องมันจ้องมันไว้จ้องมันจ้องมันไอ้สัตว์จ้องมัน
มึงจ้องเพราะไอ้นี่กูจะปักไฟ
อ้าว อ้าวไอ้สัตว์จ้องจ้องจ้องแล้วกูตายเลย
บอกมองไปที่อื่น
มันบอก look away ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มัน แปลไทยมันบอกมองไปที่อื่น
เฮ้ย49 Robux อะกูยอมก็ได้ ทำไมกูต้องมาเสียตังค์กับเกมกระจอกนี้ด้วยวะ
หมอมา คุกกี้ส้มส้ม
โย่
คุกกี้แล้วก็ double ส้ม
ทำไมกูต้องมาเสียตังค์กับเกมกระจอกนี้ด้วย
ถ้าทำไมอยู่คุกกี้ไม่ได้วะ
กูก็หยิบไม่ได้ นี่กูเพิ่งเสียตังค์ไปนะเกม เฮ้ย skip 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 ได้ skip 9มึง skip ดิมึง skip ได้ไหม
จิบ9 Robux
มึงมี Robux ไหม
ไม่มี
เวนกูยอมก็ได้ แม่งเอ้ย50กว่า Robux
ไอ้เหี้ย
เออ ไซดอน เติมเติมเติมด่วนด่วนด่วนเติมด่วน
ที่เพื่อนกูดีกว่า
ตังกู ไซดอนตังกู ตังกู ใช่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนกูเอง
ตัวเหี้ยอะไร
เพื่อนกูเอง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนกูเอง
หน้าตาโง่ชิบหายเส้นในการแต่งตัวเพื่อนมึงนี่โคตรโง่เลย
อ๋อมึงรอดใช่แล้วมึงแดกตังกูด้วย เนเวลดอน really need you
ไอ้เหี้ยใช้งานเสร็จแล้วทิ้งนี่หว่า
ตังกูล่ะ ตังกูล่ะ
โชคดี ซ่อนได้ไหม
อย่างน้อยกูก็ได้ ending กูซวยแล้ว ซ่อนถังขยะได้ไหม กระดอนปกป้องกูด้วยกูเสียตังค์ไปเยอะมากพอแล้วกูเสียตังค์ไปเยอะเกินที่กูจะรับได้
300 Robux เหลือเท่าไหร่140อ่ะ
เออ140แบบ140
โอ้ย
แค่เนี้ย กูถามจริง ตังกู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้